เปิดอายุแท้จริงเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนักการเมืองชื่อดังหลังเสียชีวิต นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อายุ 55 ปี เกิดอาการฮีทสโตรก และซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล ตำบลอิสาณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในชุดของพลตำรวจเอกประชา พรหมนอก และเป็นบุตรชายของวัฒนา อัศวเหม อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม เกิดเมื่อ 19 พฤศจิกายน 2511 ซึ่งปัจจุบันอายุ 54 ปีย่าง 55 เขาจบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ชนม์สวัสดิ์สมรสครั้งแรกกับนันทิดา แก้วบัวสาย และต่อมาเมื่อหย่าขาดจากนันทิดาแล้ว แต่ก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนม์สวัสดิ์ นันทิดา และบุตรสาวในปี 2563